สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับวันนี้พบกับ raven 2 ครับสำหรับสายอาชีพวันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของ Night Ranger หรือนักธนูของเราครับยิงไกลความคล่องตัวสูงมือสังหารระยะไกลครับจุดเด่นในเรื่องของ skill passive ครับจะเน้นในส่วนของ Critical และก็ Crit Dam ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ skill buff ครับเพิ่มความแรง damage ให้กับเราค่อนข้างเยอะและในส่วนของ skill Active เนี่ยส่วนใหญ่ส่งผล debuff ให้กับฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับแทบทุก skill เลยก็ว่าได้ combo พื้นฐานของอาชีพนี้ครับก็จะทำการยิงเปิดติด debuff และทำการเจาะเกราะฝ่ายตรงข้าม skill นั้นค่อนข้างต่อเนื่องมากครับเหมาะกับผู้เล่นครับที่ชอบแนวเห็น damage สาย cri แบบรัวๆนั่นเองครับในเรื่องของ PVE ครับค่อนข้างที่จะเคลียร์มอนไวมากนะครับสำหรับสายอาชีพนี้เรื่องของ PVP เนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าเรื่องของการใส่ debuff ใส่ศัตรูครับจะมีในเรื่องของการตึงโซ่การลดเกราะการลด cri จากฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับก็จะเหมาะในเรื่องของ PVP มากๆนะเรื่องของการ build ตัวละครครับก็จะเน้นในส่วนของการโจมตีระยะไกลในเรื่องของ Critical ครับและก็ความเร็วในการโจมตีและไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเจาะเกราะนั่นเองครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปดูรายละเอียดสำหรับสายอาชีพนี้เป็นอาชีพที่หลายๆคนนะครับค่อนข้างที่จะให้ความสนใจในเรื่องของการฟาร์มนั่นเองครับจะมี skill อะไรบ้างจะมี skill หมู่กี่ skill ครับเราไปดูกันในคลิปนี้ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับใครที่อยากจะดู content ในส่วนของรีวิวอาชีพหลายๆอาชีพให้ครบทุกอาชีพก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด3 ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UG Phone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UG Phone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเอง มือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้เอาละครับเริ่มแรกกันเลยแล้วกันครับเรามาดู skill นะครับผมจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงลักษณะครับเรื่องของ Passive เรื่องของ skill buff และก็ skill Active นั่นเองครับเรามาดู Passive กันก่อนนะครับเรื่องของ Passive เนี่ย skill แรกนะครับก็จะเหมาะในเรื่องของการมอบอัตรา Critical ให้กับเรา 100%เมื่อเราใช้ skill โจมตีนั่นเองครับเมื่อเราใช้ skill โจมตีอะไรก็แล้วแต่นะครับอัตรา crit rate ของเราเนี่ยก็จะเพิ่ม 1%นั่นเองครับผมก็จะมี damage ด้วย 190% นะครับที่ส่งผลสำหรับ passive ตัวนี้นะครับก็จะเป็น passive ติดตัวตั้งแต่เริ่มต้นของเราเลยทีเดียวนะครับก็จะเน้นคริมาเลยนั่นเองครับ passive ตัวที่2ครับก็คือ passive skill เขียวเราก็จะได้ใช้ตั้งแต่ช่วงแรกๆเหมือนกันอันนี้ก็จะมอบ Critical ครับอยู่ที่ประมาณ 2.5%นั่นเอง skill ที่3เนี่ยจะมอบในส่วนของ crit dam ครับจาก crit rate มาแล้วเราก็จะได้ในส่วนของ crit dam ครับเพิ่มขึ้นมา 2% ซึ่ง passive ตัวนี้ค่อนข้างที่จะให้ cri dam มากพอสมควรนะครับฉะนั้นแล้วเราก็ควรที่จะ build ในส่วนของ crit rate เนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรครับจากอุปกรณ์ต่างๆจากการยัดสมุดต่างๆนะครับค่าสถานะต่างๆเนี่ยถ้าเราเร่งในส่วนของ crit rate นะครับพอเราใช้ passive crit dam มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับต่อมา passive ครับสกิลฟ้าสกิลแรกที่เราจะต้องได้ใช้นะครับก็คือเมื่อเราโจมตีครับโอกาส 30% เนี่ยจะทำการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับเรานะครับในระยะเวลา 5 วินาทีถึงแม้ว่าระยะเวลานะครับค่อนข้างน้อยแต่โอกาสในการเกิดเนี่ยแค่เลเวลแรกนะครับของสกิลนี้ก็ 30% แล้วนะครับที่มันจะเกิดขึ้นความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราเนี่ยขึ้น 15% เลยก็ค่อนข้างที่จะทำให้เราวิ่งไวแล้วก็ฟาร์มไวได้มากๆนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับมันก็จะส่งผลในเรื่องของ PVE เนาะในเรื่องแบบนี้นะครับ Passive สกิลที่2ครับก็จะเป็นโอกาส 11% ครับเมื่อเราโจมตีเนี่ยจะทำให้ศัตรูนะครับ slow หรือช้าลงนั่นเองครับ 8% ในระยะเวลา 7 วิอันนี้เนี่ยจะใช้ในส่วนของ PVP จะดีมากๆนะครับในส่วนตรงนี้เนาะและต่อมาครับ passive ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของละเว้นการลด damage ฝ่ายตรงข้ามครับและเพิ่ม HP ให้กับเราด้วย 100 หน่วยสำหรับสกิลที่ 7 เนี่ยจะเป็นสกิลม่วงแล้วนะครับเราก็เห็นว่า passive เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับจากที่ผมไล่มาเนี่ยสกิลนี้ก็จะเป็นสกิลที่ 7 นั่นเองครับทำการเพิ่ม damage ต่อศัตรูครับที่มีการเคลื่อนที่ช้าลง 22 หน่วยนั่นเองครับซึ่งมันก็จะไปทำ combo นะครับกับสกิลฟ้าที่สกิลฟ้าจะทำให้ศัตรูนั้น slow นั่นเองนะครับผมแล้วก็สกิลม่วงตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำ combo ร่วมนะครับโดยการจะเพิ่ม damage ขึ้นไปอีก 22 หน่วยนั่นเองครับก็จะทำให้เราเนี่ย slow ฝ่ายตรงข้ามและทำให้ damage ของเราเนี่ยมันแรงมากขึ้นต่อฝ่ายตรงข้ามนั่นเองใช้ได้ทั้ง PVP และก็ PVE นั่นเองครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของสกิล buff นะครับสกิล buff เนี่ยจะมีน้อยมากๆนะครับสำหรับนักธนูมีอะไรบ้างครับเราไปดูครับสกิลแรกเนี่ยจะเป็นสกิลฟ้าที่เราจะได้ใช้ตอนเลเวล 25 นั่นเองครับตรงนี้เนี่ยเขาจะให้ฟรีตาม quest หลักนะครับผมสำหรับสกิลนี้ก็คือจะเพิ่มค่าความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ 3% ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถยิงแรงมากขึ้นนะครับหรือ Critical ของเราเนี่ยมันก็จะแรงมากขึ้นนั่นเองสกิลที่2ครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีของเราครับเพิ่ม 10% ขึ้นอยู่กับทานแล้วครับผมตรงนี้นะยิ่งเรามีทานทองนะครับผมโอ้โฮก็จะยิ่งเร็วมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันเพิ่มมาตั้ง 10% เลยนะก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับไปลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยเราจะได้ทานม่วงฟรีนะครับก็จะได้ตรงนี้มาช่วยด้วยนะครับ สกิลที่ 3 ครับจะมาเป็นสกิลสุดท้ายหรือสกิลทองเลยครับอันนี้เอาไว้ใช้ late game เนาะต้นเกมเรายังไม่ได้ใช้เท่าไรนะครับในระยะเวลา 30 วินาทีเนี่ยความเสียหายนะครับมันจะเพิ่มขึ้นประมาณ 9% และความเร็วในการโจมตีครับจะเพิ่มอีก 10% ก็จะเห็นว่าความเร็วในการโจมตีเนี่ยที่เราได้จากสกิล buff นะครับทั้ง2สกิลเนี่ยจะอยู่ที่ 20% เลยนะครับทำให้ธนูเนี่ยสามารถฟาร์มได้ค่อนข้างดีถ้าเป็น PVP นะครับอาจจะโดนล้วงอาจจะไม่มี สกิลในส่วนของการป้องกันตัวเองเท่าไหร่นะครับอาจจะรอดยากนะเวลาโดนล้วงนะครับนี่ครับสกิลที่สำคัญก็คือสกิล Active นะครับเรามาดูนะครับว่าความสามารถ Active เนี่ยของนักธนูเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือเราจะได้ใช้ตอนช่วงต้นเกมนะครับก็คือโจมตีไปธรรมดานะครับผมแล้วก็สร้างค่าความเสียหายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 260% นะครับสกิลที่2เนี่ยจะให้ความสนใจหน่อยเพราะว่าการโจมตีเนี่ย 230% นะครับปล่อยออกไปและยังไม่พอครับจะทำการลดเกราะชาวบ้านลงด้วยนะครับ1หน่วยนะครับของศัตรูนะอันนี้ก็จะมี debuff เข้ามาแล้วนะครับทำให้สามารถลด defense ฝ่ายตรงข้ามลงได้ด้วยนะครับ1หน่วยนั่นเองต่อจากนั้นครับเราก็จะได้ใช้ในส่วนของสกิล Active เนี่ยก็คือสกิลฟ้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเจาะเกราะนะครับศัตรูอยู่ที่ 280% และยังไม่พอครับยังมอบในส่วนของ debuff ให้ฝ่ายตรงข้ามด้วยครับ14วินาทีจะลดการต้านทานอ่อนแอลงนะครับ 10% นั่นเองครับ เริ่มมี debuff เข้ามาแล้วครับ นักธนูเนี่ยจะเริ่มให้ความสนใจในเรื่องของสกิล Active เนี่ยช่วงกลางๆเกมก็ว่าได้ครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของสกิลม่วงนะครับสกิลม่วงเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงกลางเกมถึง late game นะครับตรงนี้นะก็จะทำการนะครับยิงศัตรูเนี่ยด้วยลูกศรนะครับอยู่ที่ 370% ถือว่าแรงที่สุดนะครับจากสกิลที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นและยังไม่พอครับยังมอบ debuff โซ่ตรวนนะครับจะตรึงศัตรูไว้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3วินาทีในเลเวลแรกซึ่งถ้าโดนสกิลนี้เข้าไปนะครับก็ศัตรูเนี่ยค่อนข้างที่จะหนียากมากๆนะครับตรึงโซ่ไว้ยังไม่พอนะครับยังไปลดการต้านทานอ่อนแอยังไปลดในเรื่องของเกราะลงด้วยนะครับก็ค่อนข้างหนียากมากนะถ้าใครโดนสกิลนี้เข้าไปแต่ว่าเผื่อจะเก่งได้นะครับต้องใช้ในส่วนของสกิลม่วงเลยทีเดียวนะครับสกิลที่2ของสกิลม่วงครับเรามาดูนะครับผมตรงนี้เนี่ยโจมตีอยู่ที่ 400% อันนี้คือแรงที่สุดแล้วนะครับ damage และยังมี debuff ครับ8วินาทีจะลดการต้านทาน damage นะครับลง 11% นะครับเห็นไหมโอ้โฮส่วนใหญ่นะครับผมธนูเนี่ยก็จะมี debuff ในเรื่องของการลดการต้านทานเยอะมากพอสมควรนะครับต่อมาครับสกิลสุดท้ายของสกิลม่วงครับก็คือจะทำการโจมตีครับ 330% นะครับและยังไม่พอครับยังมอบ debuff ด้วยในการลดอัตรา crit dam นะครับ 3% ในระยะเวลา5วินั่นเองครับอันนี้ก็ซึ่งจะช่วยให้เรานะครับโดน damage crit จากฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลดลง อย่างเช่นแบบว่าเจอ Ash นะครับผมเข้ามาล้วงโดยติด crit นะครับเข้ามาเนี่ยเราก็จะเบาลงนะครับ 3% อะไรแบบนี้นะครับนักธนูก็จะมีประมาณนี้ถามว่าเก่งหรือเปล่านะครับผมมองว่าน่าจะเก่งในส่วนของเรื่องของ PVE เสียมากกว่านะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะเน้นในส่วนของ Crit Rate และก็ Crit Dam นะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตีเพื่อที่จะทำการฟาร์มเพื่อจะหาของนะครับไปขายในตลาดเนี่ยค่อนข้างชอบนะครับถ้าเป็นสายฟรีสายงบน้อยแต่ถ้าเราจะไปเล่น PVP เนี่ยก็โอ้โฮอีกนานเลยนะครับน่าจะเป็น Late Game อะถึงจะเก่งได้จริงๆนะครับจากที่เราดูแบบนี้ เอาละครับทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นสายอาชีพนะครับนักธนูหรือ Night Ranger ครับที่ใครหลายๆคนนะครับอยากจะรู้ว่าอาชีพนี้มีความค่าความสามารถอย่างไรก็สรุปง่ายๆครับสายยิงไกลที่มี damage Critical Crit Dam นะครับแล้วก็มี skill buff ในเรื่องของการเพิ่ม damage นะครับแล้วก็ skill Active ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมี debuff นะครับลดเกราะด้วยลดความเร็วเคลื่อน ลดเกราะด้วยลด cri นะครับแล้วก็มี debuff ในส่วนของการตรึงนะครับตรึงศัตรูไว้ด้วยอันนี้ก็เป็นการสรุปง่ายๆนะครับ combo เนี่ยก็จะทำการเปิดด้วยการยิงแล้วก็ติด debuff เจาะเกราะฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็ปล่อย skill ต่อเนื่องทำให้ศัตรูเนี่ยหนีได้ยากมากๆนะครับในการเคลียร์มอน PVE เนี่ยก็จะเน้นในส่วนของ cri รัวๆเลยนะครับเราก็จะได้เห็น cri รัวๆนะเห็นไหมอันนี้ก็แค่ level 25นะครับที่ผมฟาร์มให้กับเพื่อนดูเนี่ยเราก็จะได้เห็น Critical นะครับมันแตกค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆในเรื่องของ PVP ก็จะเป็นการใส่ debuff ให้ศัตรูนะครับช่วง late game จริงๆนะครับเราถึงจะเก่งได้นั่นเองครับในเรื่องของการ build ตัวละครต่างๆก็เน้นในส่วนของพลังโจมตีระยะไกลเน้นในส่วนของ Critical นะครับ Damage Crit Dam แล้วก็ความเร็วในการโจมตีแล้วก็เจาะเกราะนั่นเองที่เราจะไป build ในส่วนของเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับการทำ op อุปกรณ์ในเรื่องของการยัดสมุด Collection นะครับหรือในเรื่องของการหาค่า status นะครับจากโหมด คู่มือนะครับที่เราจะต้องฟาร์ม quest แล้วก็เร่ง EXP นะครับเพื่อรับค่าสถานะพวกนี้เข้ามาเพื่อเร่งให้ตัวเองเนี่ยเก่งมากขึ้นนั่นเองครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับถ้าใครคิดว่านะครับเป็นประโยชน์ในคลิปนี้ก็อยากจะเห็นคลิปนะครับในส่วนของคอนเทนต์อาชีพอื่นๆก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ